การต่อสู้ปะทุขึ้นรอบๆภูเขาตำรา ท่าไม้ตายอมตะมือปราณใหญ่ ปีศาจอมตะฉีเจียสร้างมือปราณขึ้นกีดขวางการโจมตีของภูเขาตำรา เทพธิดาหมิงห่าวใช้ภูเขาตำราเพื่อปลดปล่อยท่าไม้ตายอมตะ การตอบแทนอย่างอ่อนน้อมถ่อมตน ด้วยวิธีนี้ นางจึงสามารถหยุดกองทัพของฟางหยวนและถ้ำสวรรค์นิรันดร ท่าไม้ตายนี้สามารถบันทึกข้อมูลไว้ในภูเขาตำรา และปลดปล่อยออกมาเพื่อโจมตีศัตรู ปีศาจอมตะฉีเจียเผชิญหน้ากับการโจมตีที่รุนแรงและถูกบังคับให้ล่าถอย หลังจากที่เขาได้รับความช่วยเหลือจากผีดิบอมตะตะวันเดือด เขาไม่ได้เข้าร่วมกับถ้ำสวรรค์นิรันดรหรือฟางหยวน เขาเรียนรู้สถานการณ์ปัจจุบันและเคลื่อนไหวด้วยความต้องการของตนเอง ปีศาจอมตะฉีเจียไม่ต้องการเห็นวังสวรรค์ได้รับแดนแรกกำเนิด ในความเป็นจริง เขาต้องการเข้าสู่แดนแรกกำเนิด เพื่อยกระดับความสำเร็จบนเส้นทางแห่งพลังปราณของตน เขาไม่ยินดีให้ผู้อื่นแย่งชิงมันไป ปีศาจอมตะฉีเจียตระหนักว่า ตัวเขาเองเพียงลำพังไม่สามารถเอาชนะวังสวรรค์ ดังนั้นเขาจึงใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ โจมตีวังสวรรค์ พร้อมกับถ้ำสวรรค์นิรันดรและฟางหยวน แต่ผู้ใดจะคิดว่าภูเขาตำราจะอันตรายนัก ข้าไม่สามารถขึ้นไปบนภูเขา ปีศาจอมตะฉีเจียขมวดคิ้ว ในช่วงเวลาที่เขาถูกขังอยู่ในภาพวาดของเมืองจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ เขาสูญเสียร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งพลังปราณไปเป็นจำนวนมาก นอกจากนั้น แดนซี่ยังหดเล็กลงจนเหลือเพียง สามสิบ ส่วนจากการต่อสู้ไล่ล่าฟางหยวน คลื่นการโจมตีพุ่งออกมาจากภูเขาตำรา และบังคับให้ปีศาจอมตะฉีเจียต้องล่าถอยอีกครั้ง ไป คฤหาสน์วิญญาณอมตะระดับแปดพุ่งผ่านปีศาจอมตะฉีเจียไปโดยไม่สนใจเขา มันคือคฤหาสน์วิญญาณอมตะ ป้อมปราการทองคำไร้พ่ายของฟางหยวน เมื่อเห็นป้อมปราการทองคำไร้พ่ายออกไปต่อต้านการโจมตีของศัตรู ปีศาจอมตะฉีเจียทำได้เพียงเฝ้ามองด้วยความอิจฉา ในการต่อสู้ครั้งนี้ คฤหาสน์วิญญาณอมตะมีความสำคัญมาก หลังจากทั้งหมด พวกเขาเป็นปราการป้องกันที่แข็งแกร่งสำหรับผู้อมตะ เมื่อป้อมปราการทองคำไร้พ่ายไปถึงกลางภูเขาตำรา แสงสีแดงเลือดก็ปรากฏขึ้น มันคือหอพิพากษาปีศาจ อย่าคิดว่าจะสามารถก้าวต่อไป ฟางเจิ้งตะโกนออกมาจากหอพิพากษาปีศาจ บึ้ม คฤหาสน์วิญญาณอมตะสองหลังพุ่งชนกัน ป้อมปราการทองคำไร้พ่ายถูกบังคับให้ออกจากภูเขาตำรา แม้มันจะเป็นคฤหาสน์วิญญาณอมตะระดับแปด แต่มันยังไม่สามารถเปรียบเทียบกับหอพิพากษาปีศาจที่เป็นคฤหาสน์วิญญาณอมตะระดับแปดบนจุดสูงสุด ฟางเจิ้งสูดหายใจลึกอย่างหนักหน่วง วังสวรรค์มีคฤหาสน์วิญญาณอมตะไม่มาก นับรวมเมืองจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ หอคอยดวงตาสวรรค์ และหอพิพากษาปีศาจ พวกเขามีคฤหาสน์วิญญาณอมตะเพียงหกหลัง ตอนนี้คฤหาสน์วิญญาณอมตะทั้งหกหลังของวังสวรรค์ถูกใช้เพื่อป้องกันการโจมตีของศัตรู ถ้ำสวรรค์นิรันดรไม่ได้นำวังสวรรค์แห่งโชคออกมา แต่พวกเขายังมีคฤหาสน์วิญญาณอมตะระดับแปด รวมทั้งสิ้นหกหลัง ขณะที่ฟางหยวนนำคฤหาสน์วิญญาณอมตะระดับแปดออกมาถึงเจ็ดหลัง สิ่งนี้อยู่นอกเหนือความคาดหมายของทุกคน คฤหาสน์วิญญาณอมตะเหล่านี้ทำให้วังสวรรค์รู้สึกกดดันมาก วังสวรรค์มีคฤหาสน์วิญญาณอมตะเพียงครึ่งเดียวของศัตรู ขณะที่วังสวรรค์แห่งโชคของถ้ำสวรรค์นิรันดร และป้อมปราการบนภูเขาที่สงบสุขของฟางหยวนยังไม่ได้เข้าร่วมในการต่อสู้ เรื่องนี้ทำให้หัวใจของสมาชิกวังสวรรค์จมดิ่งลง ภายใต้การควบคุมของฟางเจิง หอพิพากษาปีศาจบินไปรอบๆ เพื่อต่อต้านคฤหาสน์วิญญาณอมตะของฝ่ายตรงข้าม ศัตรูแข็งแกร่งมาก เราสามารถรักษาสถานการณ์ได้เนื่องจากการคงอยู่ของเมืองจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์และหอคอยดวงตาสวรรค์ หอพิพากษาเป็นส่วนสนับสนุน หากเรื่องนี้ยังดำเนินต่อไป เราอาจทนไม่ได้นาน ฟางเจิ้งเข้าใจเรื่องนี้ เขารู้สึกว่าตนเองมาถึงขีดจำกัดแล้ว ศัตรูแข็งแกร่งเกินไป ฟางเจิ้งใช้พลังงานอมตะไปมากมายในการต่อสู้ครั้งนี้ ขณะเดียวกัน หอพิพากษาปีศาจก็ได้รับความเสียหายมากขึ้นเรื่อยๆ หากฟางเจิ้งอยู่เพียงลำพัง เขาอาจไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ หอพิพากษาปีศาจมีเจตจำนงของเจ้าของคนก่อนคอยให้ความช่วยเหลือ ตั้งแต่เมื่อใดที่รากฐานของวังสวรรค์พ่ายแพ้ผู้อื่น เทพธิดาหมิงห่าวถอนหายใจกับตนเอง สถานการณ์ของวังสวรรค์ค่อนข้างแย่ แนวป้องกันของพวกเขาอาจพังทลายได้ทุกเมื่อ บนยอดเขาตำรา เทพธิดาเฟิงหยาใช้ความพยายามทั้งหมดเพื่อยึดครองแดนแรกกำเนิด นางไม่สามารถถูกขัดจังหวะ เทพธิดาหมิงห่าวและเทพธิดาวีซิลมองหน้ากัน ก่อนที่คนหลังจะโบกมือ ไป เสียงคำรามของพยัคฆ์และนกกระเรียนดังขึ้น สัตว์อสูรแรกกำเนิดในตำนานสองตัวของวังสวรรค์พุ่งออกจากภูเขาตำรา พวกมันก็คือพยัคฆ์ปีศาจหมายเลขเก้าสิบห้าและกระเรียนหยกเขียวรานตัน พยัคฆ์ปีศาจและกระเรียนหยกเขียวพุ่งเข้าหาเมืองเมคาลองจากด้านซ้ายและขวา เมืองเมคาลองอยู่ภายใต้การควบคุมของเทพธิดาเมี่ยวหยิน นางกำลังจะพุ่งเข้าสู่ภูเขาตำรา แต่กลับถูกขัดขวางด้วยสัตว์อสูรแรกกำเนิดในตำนานสองตัว เทพธิดาเมี่ยวหยินใช้ท่าไม้ตายอมตะของเมืองเมคาลอง เพื่อเคลื่อนที่ไปด้านบนด้วยความเร็วสูง แต่กระเรียนหยกเขียวรานตันยังสามารถใช้ขาของมันฟาดเมืองเมคาลอง และทำให้วิญญาณระดับมนุษย์จำนวนมากตกตายทันที ในเวลาต่อมา พยัคฆ์ปีศาจหมายเลขเก้าสิบห้าก็พุ่งกระแทกเมืองเมคาลอง และทำให้มันถูกส่งออกจากภูเขาตำรา เทพธิดาเมี่ยวหยินต้องการนำเมืองเมคาลองบุกไปบนภูเขาตำราอีกครั้ง แต่เมืองเมคาล่องกลับไม่ตอบสนอง ปีศาจอมตะฉีเจียเห็นสิ่งนี้และรีบบินเข้าไป แดนซี่ปรากฏเหนือศีรษะของเขา ท่าไม้ตายอมตะซีซี แดนซี่ดูดกลืนพลังปราณที่ปิดผนึกเมืองเมคาล่องเข้าไปทันที เมืองเมคาล่องได้รับอิสรภาพกลับคืน ขอบคุณ เทพธิดาเมี่ยวหยินขอบคุณ และกำลังจะนำเมืองเมคาลองกลับเข้าสู่สนามรบ แต่นางกลับได้รับคำสั่งจากฟางหยวนอย่างกระทันหัน เทพธิดาเมี่ยวหยินตกตะลึง แต่นางยังตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว และส่งผู้อมตะทั้งหมดออกจากเมืองเมคาลอง ท่านฉีเจีย นายท่านของข้าสั่งให้ข้ามอบเมืองเมคาล่องให้ท่าน เทพธิดาเมี่ยวหยินกล่าว กระไรนะ ปีศาจอมตะฉีเจียตกตะลึง ก่อนจะระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ฟางหยวนช่างใจกว้างนัก ข้าจะรับมันไว้ด้วยความเต็มใจ ปีศาจอมตะฉีเจียเข้าไปในเมืองเมคาลอง และนำมันบุกโจมตีภูเขาตำราอีกครั้ง บนภูเขาตำรา พยัคฆ์ปีศาจหมายเลขเก้าสิบห้าและกระเรียนหยกเขียวรานตันร่วมมือกันผลักวังมังกรดำออกมาจากภูเขา เทพธิดากระต่ายขาวเป็นผู้ควบคุมวังมังกรดำ นางกลับมาที่เชิงเขาเพื่อรับกลุ่มของเทพธิดาเมี่ยวหยิน ในที่สุดปีศาจอมตะฉีเจียก็นำเมืองเมคาลองมาถึงภูเขาตำรา และพบกับพยัคฆ์ปีศาจหมายเลขเก้าสิบห้า เป็นสัตว์ร้ายที่ดี ข้ายังไม่มีพาหนะเป็นของตนเอง ปีศาจอมตะฉีเจียเก็บเมืองเมคาลอง และต่อสู้กับพยัคฆ์ปีศาจหมายเลขเก้าสิบห้าด้วยตนเอง ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันเพียงสองสามรอบ ก่อนที่พยัคฆ์ปีศาจหมายเลขเก้าสิบห้าจะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบและต้องขอความช่วยเหลือ สัตว์อสูรแรกกำเนิดในตำนานตัวนี้เป็นสัตว์อสูรบนเส้นทางแห่งพลังปราณ ดังนั้นมันจึงตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบต่อปีศาจอมตะฉีเจียตั้งแต่แรก อย่ากังวล ข้าอยู่นี่แล้ว กระเรียนหยกเขียวรานตันเข้ามาช่วย มันพ่นเม็ดยาสีแดงสดออกมา นี่คือเส้นทางใด ปีศาจอมตะฉีเจียสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายลึกลับจากเม็ดยา เขาไม่กล้าประมาท เขานำเมืองเมคาล่องออกมาและเข้าไปภายใน บึม เม็ดยาตกกระทบพื้นผิวของเมืองเมคาล่อง และระเบิดตัวเอง คลื่นกระแทกที่รุนแรงพุ่งออกไปทุกทิศทาง และทำให้เมืองเมคาล่องได้รับความเสียหายอย่างหนัก เส้นทางแห่งเม็ดยามีพลังโจมตีไม่สูงนัก แต่มันเป็นเส้นทางใหม่ที่เมืองเมคาล่องไม่สามารถป้องกัน ฮ่าฮ่าฮ่า เก้าสิบห้า เจ้าติดหนี้บุญคุณข้าแล้ว กระเรียนหยกเขียวหรานตันหัวเราะด้วยความภาคภูมิใจ พยัคฆ์ปีศาจหมายเลขเก้าสิบห้ากลเสียงไม่พอใจ แต่ทันใดนั้นการแสดงออกของมันกลับเปลี่ยนแปลงไปอย่างกระทันหัน ระวัง หัวใจของกระเรียนหยกเขียวรานตันแทบกระโดดออกมาจากหน้าอก มันรีบบินขึ้นไปด้านบน แต่ศัตรูกลับเร็วกว่า เจ้าจะหนีไปที่ใด เมื่อเสียงสายหนึ่งดังขึ้น กระเรียนหยกเขียวรานตันก็ถูกมือเล็กๆของบางคนคว้าลำคอของมันเอาไว้ เปรียบเทียบกับร่างกายของกระเรียนหยกเขียว มือของมนุษย์มีขนาดเล็กมาก อย่างไรก็ตาม กระเรียนหยกเขียวรานตันกลับรู้สึกเจ็บปวด เมื่อถูกมือเล็กๆข้างนี้จับลำคอของมัน นี่ทำให้มันกรีดร้องเสียงแหลม กระเรียนหยกเขียวรานตันพยายามหันหน้าไปด้านหลัง เพื่อพบกับชายที่สวมผ้าคลุมสีแดงเลือดยืนอยู่ที่นั่น คนผู้นี้ไม่ใช่ผู้ใด นอกจากร่างแยกบนเส้นทางแห่งการเปลี่ยนแปลงของฟางหยวน เจิ้งปู้ตู ด้วยท่าไม้ตายอมตะการเปลี่ยนแปลงเสรี เจิ้งปู้ตูกลายเป็นตัวตนกึ่งระดับเก้าไปแล้ว รอก่อน กระเรียนหยกเขียวรานตันกรีดร้อง แต่เจิ้งปู้ตูหัวเราะและออกแรงบีบ ในเวลาต่อมา บึ้ม เสียงระเบิดดังราวกับฟ้าร้อง ภูเขาตำราสั่นสะเทือน หลุมขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นบนภูเขาสีดำขาว กระเรียนหยกเขียวรานตันถูกเจิ้งปู้ตูทุบตีจนหมดสติ ร่างกายของมันฝังอยู่ในหลุมลึกโดยไม่เคลื่อนไหว ปากของมันอ้ากว้างและมีเลือดไหลออกมา แต่ไม่นานแสงสว่างก็ส่องประกายขึ้นบนร่างกายของมัน อาการบาดเจ็บของมันหายไปอย่างรวดเร็ว มันฟื้นคืนสติอีกครั้ง โชคดีที่ข้ามีท่าไม้ตายอมตะเม็ดยารักษาชีวิต กระเรียนหยกเขียวรานตันตื่นคืน และพยายามดิ้นรนออกจากหลุมลึก แต่หมัดของเจิ้นปู้ตูกลับพุ่งเข้ามาอีกครั้ง บึม บึมบึมบึม เจิ้นปู้ตูกระหน่ำหมัดกระแทกศีรษะของกระเรียนหยกเขียวรานตัน ทำให้ภูเขาตำราสั่นสะเทือน กระทั่งศีรษะของกระเรียนหยกเขียวรานตันแตก สมองระเบิดออกมา เขาจึงหยุด สัตว์อสูรแรกกำเนิดในตำนานกระเรียนหยกเขียวรานตันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจิ้งปู้ตู แต่ในพริบตา แสงสว่างก็ส่องประกายขึ้นมาจากซากศพของมันอีกครั้ง ท่าไม้ตายอมตะเม็ดยารักษาชีวิต กระโหลกศีรษะของกระเรียนหยกเขียวรานตันฟื้นฟูคืน ไม่นานมันก็ฟื้นคืนชีพ เส้นทางแห่งเม็ดยา เจิ้งปู้ตูรู้สึกประหลาดใจ ท่าไม้ตายอมตะเม็ดยารักษาชีวิตของรานตันน่าเกรงขามมาก มันสามารถฟื้นคืนชีพจากสถานะดังกล่าว แม้เจิ้นปู้ตูจะเป็นตัวตนกึ่งระดับเก้า แต่เขาก็ไม่สามารถสังหารฝ่ายตรงข้ามได้โดยง่าย หลังจากทั้งหมด กระทั่งร่างหลักของฟางหยวนก็ยังไม่เข้าใจเส้นทางแห่งเม็ดยา เมื่อไม่สามารถคลี่คลาย เช่นนั้นข้าก็จะดูว่าเจ้าจะฟื้นคืนชีพได้กี่ครั้ง เจิ้นปู้ตูแสดงออกอย่างโหดเหี้ยม บึ้ม บึ้มบึ้มบึ้ม เขาระดมหมัดทุบตีกระเรียนหยกเขียวรานตันอย่างหนักและฆ่ามันทันที กระเรียนหยกเขียวรานตันที่เพิ่งฟื้นคืนชีพไม่สามารถตอบสนองได้ทันเวลา ก่อนที่กะโหลกศีรษะของมันจะถูกทำลายอีกครั้ง ท่าไม้ตายอมตะเม็ดยารักษาชีวิต ไม่กี่ลมหายใจต่อมา วิธีกู้คืนชีวิตของมันก็ถูกใช้งานอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แสงจากท่าไม้ตายลดความสว่างไสวลงจากก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัด อดทนไว้ รานตัน ข้ามาช่วยแล้ว พยัคฆ์ปีศาจหมายเลขเก้าสิบห้าตะโกน ฮืม ต้องการจากไป คิดว่าข้าไม่อยู่ที่นี่งั้นหรือ ปีศาจอมตะฉีเจียตะโกนด้วยความโกรธ ขณะปลดปล่อยท่าไม้ตายโจมตีแผ่นหลังของพยัคฆ์ปีศาจหมายเลขเก้าสิบห้า พยัคฆ์ปีศาจหมายเลขเก้าสิบห้าที่ถูกโจมตีคำรามด้วยความเจ็บปวด และร่วงลงจากท้องฟ้า เมื่อเห็นกระเรียนหยกเขียวรานตันเสียชีวิตด้วยน้ำมือของเจิ้งปู้ตูอีกครั้ง เทพธิดาหมิงห่าวที่อยู่บนยอดเขาตำราขมวดคิ้ว เจิ้นปู้ตูทำให้เทพธิดาทั้งสามได้แก่ เทพธิดาเฟิงหยา เทพธิดาอุยซิล และเทพธิดาหมิงห่าวรู้สึกปวดหัว เขามีพลังโจมตีและป้องกันที่โดดเด่น พร้อมกับความสามารถในการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงของปลาไร้เหงือก ความสามารถในการดูดกลืนพลังของเสือดาวไร้ฟัน และความสามารถในการปลดปล่อยสายฟ้าของนกไร้ปีก เขาไม่มีจุดอ่อน เทพธิดาทั้งสามไม่รู้ว่าควรรับมือกับเขาอย่างไร หากเป็นการต่อสู้ปกติ เทพธิดาทั้งสามยังสามารถเคลื่อนที่และโจมตีจากระยะไกล แต่ตอนนี้วังสวรรค์ถูกบังคับให้เป็นฝ่ายตั้งรับ และต้องปกป้องภูเขาตำรา นี่เป็นฝันร้ายสำหรับคู่ต่อสู้ของเจิ้งปู้ตู เทพธิดาทั้งสามเร่งปรึกษาและวางแผนรับมือเจิ้นปู้ตู เทพธิดาหมิงห่าวส่งข้อความไปหาเจตจำนงของเทพอมตะบัวสวรรค์ในเมืองจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ ในเวลาต่อมา เมืองจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ก็ส่องประกายคืน จากนั้นยักษ์ในชุดเกราะสีเขียวทอง มือซ้ายถือโล่ มือขวาถือหอกก็ปรากฏตัวขึ้น มันคือสัตว์อสูรแรกกำเนิดในตำนานชิงโจว ในการต่อสู้ไล่ล่าฟางหยวน ชิงโจวตายไปพร้อมกับเทพปีศาจจิตวิญญาณ ร่างกายของมันระเบิดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่เมืองจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์รวบรวมเศษชิ้นส่วนร่างกายของมัน และสร้างมันขึ้นมาอีกครั้ง ชิงโจในปัจจุบันอยู่ในรูปลักษณ์ของนักรบมนุษย์ร่างกายใหญ่โตในชุดเกราะที่ดูแข็งแกร่ง ชิงโจพุ่งเข้าโจมตีเจิ้นปู้ตูทันที เข้ามา เจิ้นปู้ตูไม่ถอยแต่ก้าวไปข้างหน้า เขาปรากฏตัวขึ้นที่หน้าผากของชิงโจในเสี้ยวพริบตา หมัดของเจิ้นปู้ตูกระแทกหมวกเหล็กของชิงโจ และส่งร่างยักษ์ของมันพุ่งเข้าปะทะกลางภูเขาตำรา จากนั้นเจิ้นปู้ตูยังเข้าโจมตีมันอย่างต่อเนื่อง หากชิงโจไม่ป้องกัน มันจะจบลงในสภาพเดียวกับกระเรียนหยกเขียวรานตัน แต่ในช่วงเวลาสำคัญ ต้นไม้ยักษ์กลับก่อตัวขึ้นเหนือศีรษะของชิงโจ และดูดซับพลังโจมตีของเจิ้นปู้ตู ท่าไม้ตายอมตะต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งชะตากรรม พลังโจมตีของเจิ้นปู้ตูถูกสะท้อนกลับมา ชิงโจฉวยโอกาสลุกขึ้นและโจมตีเจิ้นปู้ตูด้วยหอก สองฝ่ายปะทะกันอย่างดุเดือด และสร้างความโกลาหลครั้งใหญ่ ข้าเข้าใจแล้ว นี่คือเป้าหมายของเทพอมตะบัวสวรรค์ ชิงโจตกเป็นทาสของเมืองจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์อย่างสมบูรณ์ ตอนนี้มันกลายเป็นนายพลของกองทัพถั่วศักดิ์สิทธิ์ นี่คือทหารถั่วศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่งที่สุด เจิ้นปู้ตูตระหนักถึงเรื่องนี้ หลังจากต่อสู้ไม่กี่รอบ เจิ้นปู้ตูก็กลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบอีกครั้ง ชิงโจไม่ใช่สัตว์อสูรแรกกำเนิดในตำนานธรรมดา แต่เจิ้นปู้ตูกำลังใช้ท่าไม้ตายอมตะการเปลี่ยนแปลงเสรีของเทพปีศาจคลัง เขามีพลังการต่อสู้กึ่งระดับเก้า ชิงโจไม่สามารถเอาชนะฝ่ายตรงข้าม แต่วังสวรรค์ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะได้รับชัยชนะ พวกเขาเพียงต้องการถ่วงเวลาเท่านั้น ตราบเท่าที่วังสวรรค์สามารถยึดครองแดนแรกกำเนิด พวกเขาจะได้รับชัยชนะในที่สุด ท่าไม้ตายอมตะทะเลปราณไร้ขอบเขต ทันใดนั้นร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นพร้อมกับทะเลปราณไร้ขอบเขต มันคือบรรพชนทะเลปราณ เจิ้นปู้ตูถูกหยุด ดังนั้นบรรพชนทะเลปราณจึงเลือกโจมตีภูเขาตำราจากอีกทิศทางหนึ่ง บนยอดเขาตำรา เทพธิดาวีซิลถอนหายใจ นางถูกบังคับให้ลงมือ นางต้องออกจากภูเขาตำราเพื่อต่อสู้กับบรรพชนทะเลปราณ บรรพชนทะเลปราณปะทะเทพธิดาวีซิล หนึ่งคือตัวตนกึ่งระดับเก้าบนเส้นทางแห่งพลังปราณ อีกหนึ่งคือกึ่งตัวตนระดับเก้าบนเส้นทางแห่งปัญญา หนึ่งโจมตีอย่างดุเดือด และต้องการทำลายล้างวังสวรรค์ อีกหนึ่งตัดสินใจป้องกันฐานที่มั่น แม้แลกด้วยชีวิตของตนเองก็ตาม พลังโจมตีของบรรพชนทะเลปราณน่าสะพรึงกลัวมาก แต่เทพธิดาวีซิลยังสามารถหลบเลี่ยง และพยายามใช้ท่าไม้ตายบนเส้นทางแห่งปัญญาโต้กลับไป นางมีระบบการต่อสู้ที่โดดเด่น และมีท่าไม้ตายที่ใช้ระดับความสำเร็จของตนปราบปรามฝ่ายตรงข้าม กระทั่งผีดิบอมตะตะวันเดือดยังได้รับผลกระทบจากท่าไม้ตายนี้ แต่ศัตรูของนางคือบรรพชนทะเลปราณ บรรพชนทะเลปราณเป็นร่างแยกของฟางหยวน เขาแบ่งปันความสำเร็จกับร่างหลัก เทพธิดาวีซิลพยายามหลายครั้ง แต่ไม่ประสบความสำเร็จ ฟางหยวนเป็นผู้เชี่ยวชาญบนเส้นทางแห่งความฝัน เส้นทางแห่งห้วงมิติ เส้นทางแห่งโลหะ เส้นทางแห่งวายุ เส้นทางแห่งเมฆา เส้นทางแห่งสายฟ้า เส้นทางแห่งข้อมูล เส้นทางแห่งแสง เส้นทางแห่งเสียง เขาเป็นปรมาจารย์บนเส้นทางแห่งเลือด เส้นทางความแข็งแกร่ง เส้นทางแห่งดวงดาว เส้นทางแห่งความมืด เส้นทางแห่งค่ายกล เส้นทางแห่งจิตวิญญาณ เส้นทางแห่งดาบ เส้นทางมนุษย์ เส้นทางแห่งไม้ เส้นทางแห่งอาหาร เส้นทางแห่งทูตผี เส้นทางแห่งโชค เส้นทางแห่งหิมะและน้ำแข็ง เขาเป็นปรมาจารย์เอกบนเส้นทางแห่งการโจรกรรม เส้นทางแห่งการเปลี่ยนแปลง เส้นทางแห่งกฎ เส้นทางแห่งพลังปราณ เส้นทางแห่งไฟ เส้นทางแห่งปัญญา เส้นทางแห่งวารี เส้นทางแห่งปฐพี และเส้นทางแห่งพิษ เขาเป็นกึ่งปรมาจารย์สูงสุดบนเส้นทางแห่งการหลอมรวม เส้นทางแห่งปัญญา และเส้นทางแห่งธาตุ ระดับความสำเร็จดังกล่าวจะถูกปราบปรามด้วยเทพธิดาอี้ซิวได้อย่างไร เทพธิดาอี้ซิวไม่มีทางเลือก นางต้องใช้วิธีอื่นเพื่อต่อสู้กับบรรพชนทะเลปราณ โชคดีที่นางคุ้นเคยกับวิธีการของบรรพชนทะเลปราณ แม้บรรพชนทะเลปราณจะได้รับมรดกที่แท้จริงของเทพอมตะแรกกำเนิด แต่เห็นได้ชัดว่าเขาไม่สามารถใช้วิธีการเหล่านั้นกับวังสวรรค์ ให้ข้าช่วยเจ้า ลั่วเว่ยหยินบินเข้าไปช่วยบรรพชนทะเลปราณ เทพธิดาวีซิลใช้ท่าไม้ตายที่แข็งแกร่งที่สุดของนางกำราบลั่วเว่ยหยิน และทำให้เขาอ่อนแอลง แต่บรรพชนทะเลปราณมีความได้เปรียบมากขึ้นด้วยความช่วยเหลือจากลั่วเว่ยหยิน เป็นเพียงเวลานี้ที่แสงสีทองส่องประกายออกมาจากแท่นบูชาแห่งโชค แสงสีทองแผ่กระจายไปทั่วภูเขาตำรา และทำให้ภัยพิบัติพุ่งเข้าเป้าไปยังจุดสูงสุดของภูเขาตำรา ภูเขาตำราสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ใบหน้าของเทพธิดาหมิงห่าวกลายเป็นซีดเผือด นี่เป็นฝีมือของผีดิบอมตะตะวันเดือด ผู้ใดจะคิดว่าเขาจะสามารถตอบโต้ท่าไม้ตายอมตะการตอบแทนอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนได้หลังจากเห็นมันเพียงสองครั้ง นางกัดฟันแน่นและถูกบังคับให้ถอนท่าไม้ตายอมตะการตอบแทนอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนกลับไป มิฉะนั้นชีวิตของนางจะต้องจบสิ้น ก่อนหน้านี้กองทัพของฟางหยวนถูกหยุดด้วยท่าไม้ตายอมตะการตอบแทนอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนของเทพธิดาหมิงห่าว แต่หลังจากท่าไม้ตายของเทพธิดาหมิงห่าวถูกตอบโต้ด้วยผีดิบอมตะตะวันเดือด กองทัพศัตรูจึงสามารถบุกโจมตีภูเขาตำราจากทุกทิศทาง เทพธิดาหมิงห่าวกัดฟันแน่น เทพธิดาเฟิงหยาไม่สามารถต่อสู้ได้ในเวลานี้ ขณะที่เทพธิดาวีซิลกำลังต่อสู้อยู่ด้านนอก ดังนั้นวังสวรรค์จึงต้องพึ่งพาเทพธิดาหมิงห่าวเท่านั้น ท่าไม้ตายอมตะรวมใจเป็นหนึ่ง ท่าไม้ตายอมตะความหวังของผู้คน ท่าไม้ตายอมตะวีรบุรุษท่ามกลางผู้คน ฉากการต่อสู้ในสงครามชะตากรรมปรากฏขึ้นอีกครั้ง แสงสว่างส่องประกายขึ้นบนร่างของสมาชิกวังสวรรค์ และทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้น แต่นี่ยังไม่เพียงพอ ผู้อมตะและคฤหาสน์วิญญาณอมตะของวังสวรรค์มีน้อยเกินไป เช่นนั้นก็จงตื่นคืน สหายของเรา วังสวรรค์ต้องการพวกเจ้าในเวลานี้ เทพธิดาหมิงห่าวตะโกนเสียงดัง จากทิศตะวันตกเฉียงเหนือของภูเขาตำรา สุสานอมตะของวังสวรรค์ส่องประกายคืน จากนั้นสองร่างก็เดินออกมา หนึ่งเป็นชายชราหน้าตาใจดี คิ้วของเขาเหมือนรากโสมสีน้ำตาลที่ยาวลงมาถึงหน้าอก อีกหนึ่งเป็นชายวัยกลางคนที่มีร่างกายแข็งแกร่งเหมือนเหล็ก ข้ามาแล้ว ผู้อมตะเฒ่านามว่าราชันเม่ยกล่าว ศัตรูอยู่ที่ใด ผู้อมตะวัยกลางคนนามว่าราชันตงมองไปยังแท่นบูชาแห่งโชค